ในตอนนี้คุณกำลังเจอปัญหาเรื่องการขาดความมั่นใจอยู่ใช่ไหมครับ คุณไม่กล้าแสดงความมั่นใจของตัวเองออกมา และไม่กล้าแสดงจุดยืนของตัวเองออกมา แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ในคลิปนี้ผมจะสอนให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้น สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในช่อง Be Better Life กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะสอนให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้น ด้วยการใช้สิ่งที่เรียกว่า EGO ครับ ผมคิดว่าหลายคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ก็คงเป็นคนที่ขาดความมั่นใจอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำ หรือไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นมันดีพอหรือเปล่าใช่ไหมครับ แต่ว่าคุณโชคดีแล้วล่ะครับ ที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ เพราะเนื้อหาในคลิปนี้ ผมจะช่วยเปลี่ยนให้คุณกลายเป็นคนที่มั่นใจมากขึ้น ด้วยการใช้สิ่งที่เรียกว่า EGO ครับ ผมอาจไม่ได้อธิบายให้ละเอียดว่า EGO คืออะไรกันแน่ แต่ถ้าทุกคนต้องการให้ผมอธิบาย ทุกคนสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ และก่อนจะเริ่มเนื้อหากัน ผมอยากจะเกริ่นนำให้คุณฟังสักหน่อยว่า EGO คืออะไร EGO มันคือความมั่นใจของตนเองที่สูงเกินไปกว่าปกติ จนบางครั้งมันก็อาจจะทำให้เรามั่นใจตัวเองมากเกินไปจนหลงตัวเองไป และไม่ยอมรับฟังใครครับ แต่ EGO ถ้าสามารถควบคุมมันได้ มันจะเป็นเรื่องที่ดีครับ เมื่อรู้ไปแล้วว่า EGO คืออะไร ต่อมาเรามาเริ่มเนื้อหากันเลยดีกว่าครับ และนี่คือสามเทคนิคที่ผมจะบอกคุณ มันคือสามเทคนิคที่สามารถเพิ่มความมั่นใจกับคุณได้ ด้วยการใช้สิ่งที่เรียกว่า EGO ครับ ข้อที่หนึ่ง จงใช้ EGO เพื่อแสดงจุดยืนของตนอย่างชัดเจน การแสดงจุดยืนของตัวเองในเรื่องที่ตัวเองทำหรือในเรื่องที่ตัวเองเชื่อนั้น มันจะสร้างความมั่นใจให้กับเราเพิ่มมากขึ้นครับ เพราะในตอนที่เรากำลังแสดงจุดยืนของตัวเองอยู่ มันคือการนำเสนอสิ่งที่ตัวเองรู้อยู่แล้ว ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องรู้ลึกหรือละเอียดครับ แต่ต้องรู้ในระดับที่ตัวเรานั้นเข้าใจ และเมื่อเราใช้ร่วมมันกับ EGO EGO มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรานั้นเก่งในเรื่องนี้เรื่องนั้น จนบางครั้ง เราอาจจะพูดได้อย่างมั่นใจโดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่ง EGO ของเราครับ ข้อที่สอง จงใช้ EGO เพื่อให้รู้สึกว่ากำลังถูกชื่นชมอยู่ การใช้ EGO ในหัวข้อที่สองนี้ อาจเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอันตรายอยู่ระดับหนึ่งนะครับ เพราะมันอาจทำให้คุณกลายเป็นคนที่หลงตัวเองจนคิดว่าตัวเองดีและสมบูรณ์แบบทุกอย่าง แต่ถ้าใช้ถูกวิธีมันก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจได้ สมมุติว่าคุณต้องขึ้นไปบนเวทีเพื่อนำเสนอให้กับคนจำนวนมากที่กำลังรับฟังคุณอยู่ คุณอย่าได้กลัวสายตาที่กำลังจับจ้องมาที่คุณ พวกเขาไม่ได้กำลังจะจับผิดคุณครับ และบางทีพวกเขาเองก็ไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าคุณกำลังจะทำอะไร เพราะงั้น EGO ของคุณมันก็เลยพยายามจะบอกคุณว่าสายตาของทุกคนที่กำลังมองมาที่คุณนั้น มันคือสายตาที่กำลังชื่นชมคุณอยู่ และเมื่อคุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังนั้นกำลังถูกชื่นชมอยู่นั้น คุณก็จะเริ่มมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น เพราะมนุษย์เรานะครับ ชอบความรู้สึกที่ตัวเองกำลังถูกชื่นชมและถูกเชิดชูครับ ต่อมาเป็นข้อที่สามเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะครับ จงใช้ EGO เพื่อเป็นคนที่ตัวเองอยากจะเป็น ในหัวข้อนี้ผมคิดว่าคงเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการเพิ่มความมั่นใจแล้วครับ ในทั้งสามหัวข้อนี้ ข้อนี้จะง่ายที่สุดครับ เพราะข้อนี้มันจะทำให้เรานั้นเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นครับ มันคือการใช้ EGO เพื่อฉายภาพคนที่เราอยากจะเป็นขึ้นมาครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นตัวเราในอนาคตก็ได้ เพราะ EGO มันพยายามจะบอกคุณว่า ตัวเราในอนาคตนั้นเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงมาก กล้าที่จะเผชิญหน้ากับสายตาของคนอื่น กล้าที่จะยอมรับว่าไม่มีใครเห็นด้วย หรือยอมรับเราทุกคน และเมื่อคุณได้เห็นภาพเหล่านั้น คุณก็คงอยากจะเห็นตัวเองเป็นแบบนั้นเหมือนกันใช่ไหมครับ ฟังมาจนถึงตอนนี้ ผมคิดว่าน่าจะมีหลายคนที่เริ่มเข้าใจวิธีนำ EGO มาใช้ช่วยเพิ่มความมั่นใจอยู่บ้าง และอาจจะยังมีหลายคนที่ยังไม่เข้าใจอยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งผมอยากให้ทุกคนลองทำความเข้าใจดูครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งสามเทคนิคที่ผมนำเสนอออกมา แต่คุณจำเป็นต้องเลือกว่าในสามเทคนิคนี้มีวิธีไหนที่เหมาะสำหรับคุณมากที่สุด แต่ถ้าคุณอยากได้คำแนะนำ ผมแนะนำว่าเป็นหัวข้อที่สามครับ เพราะข้อนี้มันจะช่วยเราเห็นภาพรวมมากยิ่งขึ้น อีกทั้งมันยังสามารถทำให้คุณเข้าใจตัวเองยิ่งกว่าเดิมได้ และทั้งหมดนี้คือสามเทคนิคที่ผมนำมา หวังว่ามันจะช่วยคุณมั่นใจยิ่งขึ้นได้นะครับ สำหรับในคลิปนี้ Be Better Life ขอลาทุกคนไปก่อน และเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ